เย้ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน San Dai no Sora วันนี้ก็เป็นงานเดบิวต์สำหรับ member ใหม่ของพวกเรานะคะใช่แล้ววันนี้มีความพิเศษอะไรบ้างคิตตี้
โชว์พิเศษนะคะซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะคะ มาโชว์ให้ทุกคนดูเลยก่อนใครเลยนะคะ
เลยเหรอ
ที่งานนี้เท่านั้น
ใช่ซิงเกิลที่เท่าไหร่ซิงเกิลที่เท่าไหร่
ซิงเกิลที่ 8 ค่ะกับ member กี่คน
8 คน
โอ้โห
ไม่
ลงตัวมาก
มีชื่อเพลงยังมีชื่อเพลง
มีแล้วมา
ชื่อเพลงอะไรนะคะ วันที่ฟ้าสวยงาม
วันที่ฟ้าสวยงาม
มันคือท่อนไหนของเพลงเดี๋ยวไปฟังเอาไม่พอมีเพลงอะไรอีกวันนี้
รอฟัง อ๋อ วันนี้เรามีโชว์ใหม่เต้น cover เพลง cover ญี่ปุ่นนะคะ ที่เรายังไม่เคยไปเต้นที่ไหนมาก่อน ก็รอดูกันได้เลย
แล้วยังไม่หมดมีอะไรใหม่อีกอันนึง
ใหม่ใหม่เป็นเก่าที่แทบจะเหมือนเป็นเพลงใหม่เพลงหนึ่งนะคะก็คือเพลงจดหมายถึงฉันในอนาคตในบล็อก
ใช่ ใช่
8 คนบล็อกใหม่นะคะ ที่เต้นแบบใหม่แบบสับขึ้น
ใช่มันจะไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแบบว่าเมื่อก่อนเราเคยมีจดหมาย8คนใช่ไหมแต่ไม่ใช่จดหมาย8คนแบบนั้นเลย
ใช่ แบบใหม่แบบสับ
แบบสับไง
แบบงงสับ
เลยงงสับเลยก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจพวกเรา member เก่าแล้วก็ member ใหม่ด้วยเนาะให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ ไปดูกันนะ
เพิ่งไปปล่อยระเบิดปรมาณูมา
เหตุการณ์เกิดเหตุการณ์อะไร
ชุดมาส่งไม่ทัน ชุดที่ติวไว้ว่าวันนี้จะต้องใส่แต่ว่าทางร้านแบบว่าเขาเท
มาส่งไม่ทัน ชุดมาส่งทันแต่ทันคนเดียว
คนเดียวแบบยังไม่เสร็จด้วย ก็เลยแบบ ใส่ชุดนี้ขึ้น stage ไปก่อน
นอย
รอวันที่ชุดพร้อมแล้วเราจะกลับมา
ปีหน้า
พร้อมกันใหม่นะคะ ปีหน้าเลยเหรอ บ้า
ปีหน้า
2 ปี
ครบรอบ4 ปีเจอกันนะคะ
ค่ะครบรอบ4 ปีได้เจอแน่ชุดใหม่ละ มีโพยด้วยค่ะกำลังจำเนื้อเพลงญี่ปุ่น เฮ้ยตื่นเต้นมาก ใจจะหลุดออกมาแล้ว กลับมาสู้เขาสู้เขา energy energy
อย่าออมอย่าออม
คนนี้จะร้องไห้แล้ว
อย่าออมอย่าออมอย่าออม
ตื่นเต้นนะ มันคือก้าวเปลี่ยนชีวิตแล้วอะแบบว่าตอนเช้ามันแค่เช็คอินใช่ไหมเขายังไม่เห็นอะไรของเราจากเราอะ แต่ตอนนี้มันจะกลายเป็นว่าเขาจะเห็นแล้วว่าเราเป็นคนยังไง <laughs> เราเป็นแบบไหนเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ มันไม่มั่นใจขนาดนั้นแต่ว่าก็จะทำออกมาให้ดีที่สุด
เอมี่เป็นไงบ้าง
กลัวทำให้แบบว่าไม่ได้ตามที่หวังของคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าไปกดดันนะคะอย่าไปกดดันนะอย่าไปกดดันนะ
แอบเครียดแล้วก็กดดันด้วยเนาะแบบว่ามันการกลับมาในรอบแบบหลายปีมันก็แบบ
อย่าเพิ่งร้องไห้แต่งหน้ามาไปแต่งหน้าใหม่
อย่าเพิ่งเหมือนชานะ
เห็นชานะ
แน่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 
อย่าออมอย่าออม
อย่าออมอย่าออมอย่าออม
มันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้100%แต่ว่า
เดี๋ยวไล่ไปแต่งหน้าใหม่
เจนนี่ทำได้
ยังไงต่อจากนี้นะคะพวกเราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆเลยเพราะว่ามีความสนุกรอพวกเราอีกเยอะมาก แล้วก็ฝาก member ทั้ง 3 คนด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก member ทั้ง 8 คนด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษตามมาแน่นอนแบบเรื่อยๆเลย โอเค วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโชว์ของพวกเราก็วันนี้พวกเราก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับพวกเราที่งาน San Dai no Sora นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับวันนี้มากๆนะคะ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเมื่อกี้พวกเรา SoraSora ก็แสดงจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง stage ครั้งแรกรู้สึกยัง
ไงกันบ้างเอ่ย
ครั้งแรกมันก็มันดีกว่าที่คิดค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนได้ปลดปล่อย แล้วก็มันก็ยังมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่ก็รู้สึกว่าพอได้แบบเห็นหน้าแต่ละคนบนเวทีแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็โล่งมันก็สบายใจ แล้วก็ข้างหน้าจะทำให้ดีขึ้น
สนุกมากได้ขึ้นเต้นครั้งแรกกับ member ทุกคนทุกคนเลย
ใช่
รู้สึกว่า สนุกมากครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะกลัวทำได้ไม่ตามที่ตัวเองคาดหวังไว้เพราะว่าก็อยากแบบโชว์ออกมาให้มันดีที่สุดเนาะแต่วันนี้ก็คือแบบได้รับเสียงเชียร์จากทุกคนเยอะมาก ก็เลยแบบสนุกไปกับ stage ค่ะ ใช่ก็คือเต้นจนแบบผมแบบพังลงมาเลย
ผมหลุดหมดเลย
จริง ตอนนี้ก็คือ happy แล้วหลังจากที่ร้องไห้ไปนิดนึง
หายนอยแล้วหายนอยตอนนี้หายนอยแล้ว energy กลับมา
ก็เดี๋ยวเราจะพัฒนาขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมพวกเราด้วย
ฝากติดตาม member ใหม่พวกเราด้วยนะคะ
มาเชียร์กันเยอะๆด้วยนะ
และกิจกรรมของวันนี้ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยรอติดตามชมกันนะ เย้ เย้
ก็จบไปแล้วนะคะกับงาน San Dai no Sora นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราท้องฟ้าทั้ง8ก็ได้มาอยู่ด้วยกันก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหาแล้วก็มา enjoy กับพวกเราในวันนี้นะคะ
และสุดท้ายนี้ก็
ฝากช่องทางการติดตามของ SoraSora ด้วยนะคะ มี Facebook IG Instagram Twitter
Facebook IG Instagram ด้วยใช่ไหม เอาใหม่พอดีน้องๆง่วงนอนแล้วก็จะมี Facebook Instagram Twitter แล้วก็ TikTok ช่องอะไรคะ
SoraSora_idol ค่ะ
แล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง
Catsolute
เย้ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
เจอกันใหม่งานหน้า บ๊ายบาย